ไม่ติด
reload แล้วครับ
สับ แล้วเก็บ
น็อก
ได้
หนึ่ง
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 เอ้ยวัดอยู่กูมปั๊มเลือดแล้วเจ๊ขอบน้องปูโตนเอา1-1
ยังอยู่ เอ้า เอ็ดกูรูเซีย
แต่กูรอเลือดไม่เต็ม
หรือจะ
ผมว่าเอส วงเป็นใจให้
โอ
MiTH กับ
้ย
Attack All Around ครับผม
ชิดขอบเลยฮะล่างซ้ายมือ
ครับ
นี่นะลำพูนครับเมจิกกาเบตต้องขยับเข้าวงครับผม แต่ว่าถือว่ายากพอสมควรนะเพราะว่า AG เต็มทีมเนี่ยอยู่ทางด้านขอบบนด้วยฮะ
ครับผม แล้วมุมเปิดมาช็อตนี้ แต่ AG เนี่ยต้องรับศึกหนักนะฮะลำพูนตีเข้าไปแน่นอนครับผม
ครับโอ้
รวมไปถึงกาเบตด้านขวาบนครับ
ครับ
แล้วเคาะอยู่มุมนี้
วัดกันอยู่
ขยับยากเหมือนกันนะสำหรับทางด้านของลำพูนครับแล้วเป็นยิ่งเป็นเนินขึ้นแบบนี้ด้วยความเร็วมันช้าด้วยฮะ
ครับ
สแนปไปก่อนนะอาจจะต้องตัดเลือดให้ได้พอสมควรนะให้เขาหลบไปปั๊มยาครับไม่งั้นขยับยากอะ
โลซิเต็ดครับผมเสียดายนะไม่โดนแจมมันหนึ่งนะครับผม ชาเปอร์ครับเหลือ2คนฮะ แล้วตองเค ได้จูริโอครับแมตต์แฟกเกอร์เคาะไปเรียบร้อยครับผมเป็นโลซิเต็ดฮะเก็บทางด้านตีน้อยไปฮะแล้วเดินต่อเลยหรือเปล่าครับมุมนี้
โอ้โห
เหมือนจะเดินนะ
ใช่ครับ
แฟดนำไปก่อนแล้วครับผม3ลูกครับผม4ลูกครับผม
ปล่อยทุกอย่างที่มีเพื่อน็อกดาวน์นี้ฮะ
5ลูกครับผม เขากลัวคนชุบอยู่ฮะ
ครับผม
แม่ถือว่าละเอียดครับผมแต่ว่า option หมดไปแล้วครับเหลือแค่ Molotov ลูกเดียวครับ
ใช่ครับ
ครับ แล้วเดินต่อเฮ้ยธนวัฒน์
แต่ว่า ไม่แปลกนะตรงนี้แมตต์แฟกเกอร์เขารู้ว่ามีอีกคนหนึ่งอยู่ใกล้ๆ
ครับ
นะครับผมธนวัฒน์อุ้ย
โอ้มุม
กี่คิวแล้วนะ
เหมือนจะ1 คิวหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจนะ
ไม่เยอะแล้วนะ
โอ้ยแล้วจะน็อกหรือเปล่าล่ะแหมมุมนี้เบลมอนมองไม่เห็นครับผม
ถ้าเห็นนะน็อกแน่นอนแล้วน็อกแบบนี้ชุบไม่ได้นะครับ กาเบตปูสโมกเข้ามาแต่ว่าเมจิเข้ามาก่อนแล้วครับผมเข้ามาก่อนด้านหน้าโลเล็กวัดแล้วดูมุมโมเล็ก
โรเล็ก เอาหันหลังพอดี
ดูโลเล็กแล้วตองเคโดนคอก่อนแล้วตะเบลเต้น้อยอีกแล้วท่านผู้ชม
โอ้โห
แล้วไฟเผา
ไฟเผาตัวเองเลยฮะโอ้ตัวค้ำเนี่ยตัวสำคัญเลยครับโลเล็ก
โลเล็กลังเลครับผมตรงนี้
อุ้ยวัดกันอยู่
ไม่
และเต้น้อยแต่เต้นะเต้น้อยแต่เต้นะแล้วตองเคน็อกจากเจขอบมาช่วยไว้ครับผม แล้ว
โอ้แล้ว
เอา
ระเบิดลูกนี้หาย 2ไหม
ระเบิดลูกนี้
โอ้ยเข้าสโมกพอด
พอีดีคำ
ถึงไหมถึงด้วย
เรียบร้อยเต้น้อยโอ้โหเพิ่งทักไปเมื่อสักครู่นี้ โอ้มิสเพย์มาจากโรเล็กเลยครับผมหันนิดเดียวฮะ
แล้วไฟดักวิ่งเหยียบไฟ
เลยมาก่อนมีก้อนหินแต่ว่าสเปรย์ดอกนี้ใครได้เรียบร้อย
ไอ้ ผมถามจริงแล้วว่าเต้น้อย
เรียบร้อย
100% ครับผม8 คิวแล้วครับ
ใช่ครับโอ้โหดูเดือดฮะตรงนี้และเจคอบได้ตองเคไปด้วยครับ3 คิวไปแล้วให้ MiTH เจคอบดีไงได้โลซิเตตครับผม
ได้เล่นแล้วเกมนี้
หรือว่า
หรือเหรอ โอ้โหแต่ว่าเกมนี้คือพื้นที่ดีนะ
ใช่ครับ
แล้วว่าวงเล่นได้เลยนะสำหรับ MiTH
คุณเฟรมว่าไงเกมนี้คุณเฟรมว่าไง
โอ้มองยากครับผมว่าอามูรี่เกมมิ่งก็4คนเหมือนกันแต่ต้องดูวงต่อไปฮะ
ถ้างั้น MiTH คุณว่าประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
คือคุณจะให้ผมมาโดนจนได้ นะ
<laughs> ก็ให้
แบบนี้ MiTH ครับ
100% ไหมฮะตรงนี้
100%
100% นะครับผม
ต้องได้แล้วฮะวงมาเกมนี้เป็นวงเข้าเขาแล้วเขา
ต้องได้ต้องได้
control ได้อยู่นะในช่วง phase ที่1ถึง6ต้องมาดู
ครับ
phase นี้ครับผม
โจทย์นะเด็กๆโจทย์นะครับผม
อันนี้คือการวิเคราะห์ท่านผู้ชมครับผมแต่
ใช่
ครับ
ถ้าไม่ได้อะไรจริงเนี่ยอย่าทะลึ่ง
เนี่ย
<laughs> ต้องบอกอย่าทะลึ่งพูด
ครับผม
นะครับผม
ไม่แน่ไม่แน่ตรงนี้
นะครับในการวิเคราะห์ในสถานการณ์โอ้โห
โอ้ยมุมนี้โดนเนตรัวๆหูดับไปแล้วแล้วบอลเชฟไปได้เวลากอตก่อนครับผม
ครับผม
นี่ไงลูกสองแล้วนี่ไง
แล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยอุ้ยเจคอบมาแจมอีกหนึ่งด้วยครับผมเอาแล้วฮะ
อุ้ยแล้วเนตทิ้งไว้ก่อนโอ้โหเป็นเซ
เอาแล้วดิ
โอ้อย่างแสบวะตรง
โป
ไม่ได้ช็อตนี้ต้องระวังเบลมอนต์นะครับวิ่งออกมาผมว่า
นี้
จ้าเอ
ชัดเจนโอ้
รออยู่นาน
ไม่คาดคิดครับผมมุมนี้
โอ้
เอาแล้ว
ไม่คาดคิดไม่เท่าไหร่
แล้วเรียบ
วิ่งมา ทำไมครับตรงนี้สำหรับ
จะมาปิด AG หรือเปล่า
ธนวัฒน์ TH
มีโอกาสที่จะปิด AG ฉีกมันเล่นแล้วฮะไม่ง่ายขึ้นไงในมุมมองเรานะวิเคราะห์นะครับผม
ครับผมโอ้เสียไปหนึ่งครับแบบไม่น่าเสียเลยครับ
กลายเป็นว่าตอนนี้ฮะไม่มีทีมใดครบ4และ MSC อยู่ในวงด้วยครับผม
ใช่ครับแบทไทยของเรายังอยู่ครับเอเมชลบุรียังอยู่รวมถึงอาร์มูรี่เกมมิ่ง3ทีมที่ต้องการแชมป์ใน
ครับ
week ที่3ครับ
ใช่ครับผม
ถูกต้องครับผม
MiTH เป็นทีมที่ต้องการไก่มากที่สุดใน3ทีมนี้นะ
ใช่ครับผม
เพื่อที่จะลอดตกชั้นนะครับผมแต่ว่าในขณะเดียวกันอย่างที่ผมบอกไปอีก3ทีมก็ต้องการไก่เพื่อ แชมป์ของ week สุดท้าย
อ่า
นะฮะ
เอาละครับ ต้องรอวงนะท่านผู้ชมครับตอนนี้อยู่ในวงเกือบครบแล้วยกเว้น2ผู้เล่นจาก AG คือทูเกซี่กับปอเชนนะครับแล้วมุม
ครับผม
โอ้ยิงหัวเข่า
ขา
โอ้โหโผล่มานิดเดียวตรงนี้ทูเคซี่เห็นนะ
โอ้เล่นยากนะ MSC ตอนนี้ไฟเผาโดน
หัวโผล่
1 JKR จูริโอกำลังตามไป
เรียบร้อย
เห็นขาหรือเปล่าเห็น
เล่นยากแล้วท่านผู้ชม MSC น่าจะจบอันดับที่
เท้าโผล่
เรียบร้อยครับ
4 ครับผมและเจคอบไปได้เฮชอ JKR อีกคนหนึ่งครับ
โอ
เฮ้ยเอาอ่ะ
้ยแล้วถอยครับ
ยังไง
เอาครับ เป็นอีกหนึ่งเกมที่ใกล้เคียงครับสำหรับ MiTH ดึงทันหรือเปล่าอุ้ยดึงไม่ทัน
แอตแทเราเล่นง่ายเลยนะ แอตแทเราเล่นง่ายนะผู้ชมครับ
ใช่ครับโอ้ดิ้นต่อหน้าเลยฮะ
ไก่แล้วไหร่นะ
เห็นหัว
ไก่แล้ว300,000หรือเปล่า
ไม่ใช่แชมป์เลยต้องแชมป์เลยแชมป์วีค3
อ๋อ
แล้วบึ้ม เรียบร้อยหรือเปล่าเนี่ยมุมนี้เหลือแค่ทูเคซี่คนเดียวแล้วฉีกซ้ายมาแทงออลาวรออยู่แล้วลงแบบนี้แจนกูล็อกเปลี่ยนสโคปเฮ้ย
เรียบ เรียบ เฮ้ยใจเย็นเอาแล้ว
แกนโอ้โห
สวยครับ
กูม
เป็นกู
เอาครับผม3-3ครับไก่นี้สำคัญที่กูเสียเปิดเจเยอร์ไปก่อนครับ
เอาเฮ้ย เอาแล้วท่านผู้ชมครับ
เอาครับ
ไก่สำคัญมากๆ
แล้วปิดไปก่อนหนึ่งฮะเอาครับผม
โอ้
MiTH มีโอกาสที่จะได้
อุ้ย อุ้ย เอาเรื่อง
50-50 นะตอนนี้
ใช่
ได้เปรียบฮะตรงนี้
ได้เปรียบเรื่องผู้เล่นแต่ว่าเข้าวงใช่ครับวงอยู่แถวเราในวงที่9ครับ
เสียเปรียบเรื่องวง ใช่ครับ
เอาฮะดักแมน
บีบหัวใจเหลือเกินครับตรงนี้
ใช่ครับผมว่าน่าจะ ตึงๆเลยครับ
ใช่ครับ โอ้ เอาครับผมต้องเน้นทุกหมูมาเสียดายนะถ้าเกิดว่าธนวัฒน์ยังอยู่เกมนี้จะเป็นเกมที่ ปิดไก่ไม่ยากครับสำหรับ
ใช่ครับ
MiTH
ต้องดูครับผมว่าจะเลือกหมุนทางไหนนะเพราะว่าพื้นที่มันค่อนข้างโล่งครับผม
ครับ
Attack All Round เอาละเซต smoke ไปแล้วครับ นี่ค่อยๆ set smoke ไป
เข้าวงได้แล้ว 2 คนนะทิ้งไอ้คุเซียตัวคอไว้โดนด้วยกัน1เม็ด
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วดูการไหลขวามาแบบเฉียบๆมุมนี้ ได้เล่นแล้วครับ
ดักแมนครับ
กรูมกับแจงกูร้อยครับผมระยะนี้ AR ของกรูมได้ลุ้นฮะกับเจคอบเหมือนกัน
ครับผม ต้องเอาเรื่องของจำนวนตัวผู้เล่นที่ได้เปรียบมาทำให้ไฟนี้ปิดได้นะครับ
ใช่ครับผม
ครับ แต่ว่า option ก็เหลือไม่มากนะสำหรับ Attack All Round
ใช่ครับ
โอ้แล้วไม่มีหมวกด้วยแจงกูรอฟเสีย
ครับผม
โอ้แล้วไฟ
เปรียบจะจัด
ไปดอกนี้ยังไงเอ่ย
แล้วเดินฮะ
เอ็ดคูรูเซียฉีกยาวๆแล้วซ้ายเปิด
โดนหัวเมื่อไหร่แตกเลย ผมจะบอกให้ครับผม
ใช่ครับ เอา
ยังไม่โดนแล้วไฟของแจนกูล้อปาไป
แล้วไฟ
แล้วเดินทางเดียวกันหมดเลยหรือเปล่าให้ไมเชส
เลือกเดินทางเดียวครับ
ครับ เอาฮะ มีพื้นที่กำบังอยู่นะแล้วไฟลูกนี้ถึงหรือเปล่าแต่ว่าแหมไม่ถึงครับ
อ้าวไฟแบบนั้นก็ขึ้นบังคับขึ้นซ้ายอย่างเดียวครับ
option หมดแล้ววิ่งกลับมาหา option ก่อนแจนกูล้อดูหน่อยมีอะไรมั่งนะคือที่สำคัญคือต้องหมวกต้องมีนะครับไม่งั้นนัดเดียวนี่ร่วงเลยเบอร์ริวครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เรือไม่เต็มด้วยฮะ
โอ้โห
เอาครับผมโอ้อึดอัดฮะ
เหมือนจะไม่ พื้นที่พอๆกันนะตรงนี้ไม่ได้อยู่กลางมากกว่ากันครับ
ใช่ครับผมแต่ตำแหน่งนี่
อุ้ย
โอ้ยบูม
กรูม แฟดหยอดมา เอาละครับผมความนิ่งเท่านั้นแหละครับ MiTH 3 คน
ใช่ครับ
แต่ฝั่งนี้ก็ไม่มี option นะแต่ยังดีที่ดักแมนมีเกาะ3ครับ
ใช่ครับ โอ้ยแต่ก็เราเหลือไม่เดสครับ
โอ้อัดแทนนะ 2 ทีม
ใช่ฮะ
ตึงเปี้ยนะเกมนี้
แต่เราไก่นี้เพื่อโควต้า
ใช่ครับ
pts5
ไก่แรกแต่ว่านิดหรือว่าจะเป็นไก่แรกของ MiTH
แฟดมาก่อนเลยครับผม
ใช่ครับ
โอ้รีบใช้ option ไปหน่อยฮะ
แฝดสวนไปเหมือนกันครับ
แล้ว
อุ้ย
MiTH
เปิด
3-4
นี่จ่าย damage ไป100
โอ้โห
กว่าแล้วนะ
ถ้าแถวเราน็อกก่อน1คนเนี่ย น่าจะปิดไก่ทันทีนะ MiTH
ครับผม
ค่อยๆ snap ดูเหมือนกันนะตรงนี้แถวราวครับ
ครับ
ตัวผู้เล่นน้อยกว่านะเลยไม่ได้โผล่ออกมาเต็มทัวร์
ขอแค่นัดเดียวเขาหัวใจกูร้อไม่แน่ใจว่าเก็บหมวกมาหรือยัง
เหมือนจะเก็บมาแล้วนะ
เจขอบเกาะแตกด้วยนะ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ให้เปรียบเรื่องผู้เล่นแล้วซันแนปมาโอ้ยตึง
เอา
บีบหัวใจนะผู้ชมครับ
ใช่ครับ
โอ้โหเล่น
3-2ฮะแถวเรากับ MiTH ยื้อกันมาประมาณเกือบ2 นาทีแล้วนะครับ
ครับ
ครับผม
เอาวงเริ่มขยับมาแล้วนะแต่ว่า
โอ้แต่ใช้แฟนหมดแล้วครับกูม
ไม่มีสโมกทั้งคู่หรือเปล่าล่ะ
อุ้ยมุมนี้
โอ้รีบใช้แฟดไปหน่อยนะผู้ชมฮะ แล้วแฟดอีกหนึ่งลูกแจน
อุ้ยวงไปสัมภาษณ์เจคอบครับ
โอ้โหแล้วกลายเป็นว่าเดินก่อน
อึดอัดอ้าว
เอาโดนวงก่อน
เดินก่อน
ติดไหมไม่ติด
ตีโลแล้วครับ
แล้วเก็บ
น็อก
ได้
หนึ่ง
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 เอ้ยวัดอยู่กูมปั๊มเลือดแล้วเจ๊ขอบน้องปูโตนเอา1-1
ยังอยู่ เอ้า เอ็ดกูรูเซีย
แต่กูรอเลือดไม่เต็ม
หรือจะ
ผมว่าเอส ผมว่าเอกูเซียนแน่นอนเอกูเซียนแน่นอน ไม่ยาก
MITH
MITH
โอ้โห ใส่กันจน 1-1 สุดท้ายเลยฮะ MITH มาจนได้ครับผมเกมนี้อย่างที่จานเฟย์บอกเขาบอกแล้วว่า 100% ไง
100%
ผมเปลี่ยนได้นะใช่ไหม
ฮะ
เปลี่ยนจาก MITH
เออว่ะคุณไปเอ็มไอเหรอ
ตอนจอใช่ไหมคุณเห็นปะ แต่ผมไป2เกมติด
คุณไม่เชื่อใจอ่ะ
นะครับผม เอาละฮะไก่นี้ไม่ได้การันตีการรอดนะครับแต่ทำให้การหนีตกชั้นอ่ะ
ครับ